อยากสู่กันฟัง นะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางปฏิบัติ
โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ตัวนึงตัวนึง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน หวานโอ้ตัวใหญ่แห้งตัวนี้ เด้โอ้ โอ้บักใหญ่เลยครับ
เรื่องใต้กันนะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมว่าทุกท่านมาหว่านแหบัตรสองร้อยบาท
ง่าย
อยู่บ้านโนนสวรรค์นะครับเนาะ
เสียงน้องเงินเดียวน้องแก้วมา เนาะ อยากสู่กันฟัง นะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางปฏิบัติ น้องกันนะครับมีกฎมีกติกาแต่มันมีกฎมีกติกามารยาทเขาก็แสดงออกเนาะ คือ สมบัติของผู้ดีคืออย่างเพิ่นว่าก็คือความเกรงใจแหละอีพ่ออีแม่ คือผมได้ว่าคือผมได้บอกนะครับเด้อ กรรมการดูแลว่าถึงนี่ แห ว่าเจ้าของได้อยู่สูงอยู่ห่าง ติดโทษข้างน้ำนะครับแต่ก็คาดเล่าขึ้นเบิดแล้วแต่หากแต่มันยั่ง นะครับ มันจะเป็นอุบัติเหตุ สิ่งที่บ่คาดคิดมันจะเกิดเหยียบมาย่านคณะกรรมการแน่
ไอ้ตุ่มอยู่พุ่นครับ
อย่าเหตุจะทำนะครับ
ทางพุ่นเนาะ ไอ้ตุ่ม
มาหนึ่งให้ผู้เดียว
ส่วนนั้นน้ำเลิกอยู่
ว่าให้หลายคน นะครับ
<laughs> ตอนของผมอยู่
แต่ว่าได้มาตีกันยังคนละปีได้ก็คือกัน
ผู้เดียวยังเดียงเดียงแล้วเนี่ย <laughs>
สองหนึ่งห้าลงเลยครับ
สั่งสั่งบ่อยากยอมยังบ่ทอ
ปลาสวาย อุ้ยคุณน่ะโดดหนาวโดด โดด วานค่ะแม่ เอาแม่ละเอาแม่ ว่อนมาแล้ว มันบ่ทันแล้วคันว่อนมาน่ะ
เอาละครับ สองตัวครับ ดังแรก สองตัวดังแรกดังแรกโอ้ย มีแต่ปลาจีนครับเต็มอยู่แต่ว่าใส่ไงอยู่ ปลาจีนมันนั่น สองสามปีเนาะมันก็เลยใส่ไง แต่ว่าก็ งามอยู่ดอก สนคำเฮ่เพิ่นบ่ได้ได้ช่วงนี้ สองตัวครับตัวแรก
เก้าแค่เดียวนี้
เป็นยังไงหมานบ่ครับ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเบิ่งแฮตัวใหม่ก่อนครับ สี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้ว วานหาวเร็วเนี่ย เพราะว่าปลาจีนมันอันนั้นครับ มันถึกแล้วมันบ่ค่อยออกเป้าดอกอู้ ยังนี่ขาวหน่อย ปลาบูใหญ่อู้ บูใหญ่มากครับบัดนี้ เอ้า ปลาบูกันปลาบูกัน ปลาอื่นบ่ได้เอาปลาบูนี่แหละ แต้ม บาดละแต้มบาดละแต้มก็เอาครับ มันตัวใหญ่ หาตัวใหญ่แห้ง ถือว่าใหญ่อยู่ซ้ำนี่ ไอ้ลายน้องที่ไปว่าได้ใหญ่ปานนี้เด้ โอ้ย แหกันจังสิแหละครับเวลาได้ปลามา ลำบากเนี่ย ทางปลด เอาแค่ได้ปลาพอแล้ว อ๋อ นะครับ มันมีปลาจีนมันโดดอะเด้ มีแต่มันออกครับ โอ้ย ปลาดึงปลาดึง ปลาดึงครับปลาดึง เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาดึงดังนี่แห้งอยู่ ปลายังคือส่งดึงแห้งอยู่ อุ้ยอุ้ยต่ำแห้งอยู่ครับต่ำแห้งอยู่ ปลายัง ปลายังมันมีปลาปะ มันคือต่ำแห้งแท้ อุ้ยต่ำอยู่ครับต่ำอยู่ ว่าจีนปลาสวาย โอ้ ยังปลดยากเด้อปลาแนวนี้ โอ้ ปลานี้ต้องกำหางครับ
ไม่ได้จับตัวพี่ตัวตัวออกหมดแล้ว เลยไปแม่แม่นางเดี๋ยวมาซอยมันเนี่ย ไปจะเฝ้าจะเฝ้าซอยแล้วล่ะจะพึ่งเด้อเดี๋ยวยายพ่อไปเอาให้ ส่วนทางใต้ก่อนส่วนทางใต้
ปลาตะเพียนว่าผมเห็นอยู่นี่ กระจีนครับ หนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม ทับกันไหมครับ
โดนลูกบาทเว้ย อีกแล้ว จักยอกจังไหนเนาะ เนี่ยเขาว่าแก่ได้เหรอนี่เขาว่าน่ะปลา
ไปอย่างบุ โอ้โหยังต่ำอยู่โอ้โห ต่ำแห้งต่ำแห้งปลาตัวนี้
ไหน ว่ามันมุดเอาปลามุดเอาหินนะคุณ
โอ้โห อยู่บนนอกครับต่ำแห้งแห้งปลาตัวนี้ อยู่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  ได้แล้วได้แล้ว โอ้สวายมันถึงเทิงก็เลยต่ำแห้งโอ้ กินทั้งไตครับ กินทั้งไตสวายทั้งเทิง โอ้ไป
แก่วานมาจะเกียบ ท่องแดงได้
มาละโตสองโต ยังดี ดีก็บ่ได้จักโตเลย ไปครับ ป่าไผ่อยู่แต่ว่าคือบ่ต่ำครับ มันไผ่เอียงไผ่ใหม่วะ ปลาจีนบ่ค่อยต่ำนะ ห้าวขึ้นมาค่อยหูว่ามีป่า
โอ้ยปลามันบ่
โอ้ปลาจีนปลานวลจันทร์
ปลามันบ่ตัวใหญ่ทอดแหดอก
จันครับตัวนึงเนาะ เชลโตแล้วเฮา บ่เอาได้คือเพิ่นดอกโอ้ยเฮียดูดมือซะดอก กระติกไว้เพิ่นครับ <laughs> กระติกเพิ่นลอยมา นี่ละ ตามอยู่ครับตามอยู่ ตามมาสุดท้าย หายังวะ โอ้ มันจันตัวนึงครับ มันจันตัวนึงอยู่ บ่อนในแหคักๆกี่บ่ถือกี่วัน บ่ถือก็จักสิว่าจังไดแล้วเว้ย บ่ต่ำเลยครับแต่ว่าอยู่ในแหที่ตรงใดนี่หรือมันออก มาฟังเบิ่งดีๆกัน ดีครับตัวนี้หามันได้ เติมกัน เด้โอ้ โอ้บักใหญ่เลยครับ โอ้ย ใหญ่เลยตัวนี้ เออ จะได้ตัวใหญ่น้ำเพิ่น นี่หมานอยู่ครับหมานแล้ว จีนใหญ่ไปจีนใหญ่ วายุว่ะตัวมันบ่ต่ำเลยดิครับ ขึ้นบูบาดนึงแล้วก็หายไปเลย นึกว่าบ่อยู่ บัดขึ้นมาบ่ต่ำยังเลย นะ ตรงยากมันก็คือ ตรงแหลมๆมันเงียงมันนี่แหละครับปลาจีน มันมีเงียงอยู่เด้ ปลาจีนก็บ่ต่างกับปลาสวายได้ปลดยากนี่ ตรงเงียงมันนี่ ปลาสวายมั้งที่ผมเห็นอยู่นี่ น่าจะเป็นสวายครับ ปลาแล้วนะ อ๋อข้างล่างก็ถือครับ อันดีๆกันครับตัวนี้ มีปลาตัวหนึ่งอยู่ผมเห็นอยู่ในนี่ ตัวมันจะ อยู่บนละน่าจะเป็นสวายนะ โอ้ปลาจีนครับเหมือนตัวที่ออกบ่เนาะนี่
หวานโอ้ตัวใหญ่แห้งตัวนี้
เอา
นี่เพิ่นหมานคักครับ หว่านบาทเดียว
ฮะ
ได้ปลาทั้งหมดหลายเลย
เฮ้ยจะได้มาโหดพ่อ โคตรใจระบาด
หว่านบาทละสี่บาทละห้าครับอยู่ถึกหม่องนะครับเนาะเอ่อเพิ่นหมานพร้อมแล้วเนาะ อ่ะไปเบิ่งปลาเฮาครับ
คนหยังมันหมานปวดหมานโพด
ปลาเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับเนาะอันนี้ปลาเพิ่นครับแต่ว่าก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่าของเฮาขายเบิดแล้วครับฟ้าวขึ้นมาขายลืมถ่ายปลาให้เบิ่งก็ประมาณนี้แหละประมาณสิบกว่าโตครับปลาเฮา อ่ะได้ประมาณสิบห้าโลอัพอยู่นะครับ เพราะว่ามันโตละโลขึ้นอยู่เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับก็มา หว่านแหนำเพิ่นพอได้ลุ้นพอได้กินนะครับเนาะก็ ถือว่ามีกำไรอยู่เนาะ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ดีครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ